อันนี้พี่โจ หมูยอยอยอไก่สามสีอร่อยมากอร่อยมาก นี่ยอไก่นะไม่ไม่ได้ผสมเลยเป็นยอไก่ปกติแต่แค่เขาทำแบบมาเป็นสามแบบอยู่ในห่อเดียว
หมูยอไก่สามสี
ใช่เรียกยอไก่สามสี
ยอไก่สามสี อันนี้เป็นไข่ เป็นบุเนาะเป็นผงบุจะทำออกมาเป็นคล้ายๆไข่นะฮะ อันนี้เป็นของสุกนี่หมูยอ
เส้นบุก ไว้อย่างนี้
นี่เส้นบุกใช่ไหม
เส้นบุกเส้นบุกก็ต้องกินคู่กันเป็นเส้นเส้นรสสาหร่ายกับเส้นรส
เส้นบุก หมูยอ
ธรรมดา
อ๋อสลายธรรมดา เส้นสลายกับเส้นธรรมดา อันนี้เป็นไส้กรอกนะฮะ
แจง
สีสันจี๊ดจ๊าดเลย
ผ่าไข่นก อีกหน่อยหนึ่งผ่าไข่นกอีกหน่อยหนึ่ง ที่แม่ ให้แม่ผ่า อ่ะสามถุง เจ็ดเดี๋ยวเขามาเอาเดี๋ยวให้ทำเวลา แปด แปดของผู้ชายนะป่ะใครรวมสามร้อยนะ ไม่รู้ว่าใครป่ะ
นี่ขายโจ๊กป่ะนะ เขาขายโจ๊กป่ะ
ทำเลยใช่ป่ะ โทรถามมาเดี๋ยวใส่ไหม ใส่ไปแล้ว ใส่ไหม ไม่เอาใช่ไหมเออ
ฮะ
เผ็ดไหมร้านไหม
เดี๋ยวอีกสัก สิบนาทีก็ได้อีกสิบนาที
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะหาทำยังไงเดี๋ยวคงคงไม่เยอะแล้วเดี๋ยวเขานั่นอีกอยากให้เขา
ต่อไปของใคร
ลองโทรถามดิเดี๋ยวเขา เขากินไปแล้ว ทะเลรวมรสจัดจ้านล้าเปรี้ยวนำ
รสจัดจ้าน ลาเปรี้ยวนำ
ใครอะ จริงไหมจ๊ะ เขาถามเขาว่าร้านหรือไม่ร้าน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าคนมาเยอะเดี๋ยวทำนั่นอีกเดี๋ยวรอ แสบแล้วไม่พี่กระเด็น แสบอ่ะพี่กระเด็นพี่แสบมาก
อืม
สวัสดีค่ะ อืม
แซ่บอีกแล้วเหรอแซ่บอีกแล้ว
โอ้ย
อืม
แล้วแปลกนะพอลูกค้าสั่งเผ็ดแต่พอลูกค้าชิมลูกค้าไม่ชิม
อืม
เราต้องชิมไงแต่เป็นปกติลูกค้าชิม
<laughs>
ดูดูหน่อยดิ อันนี้นะเขาน่าจะเป็นทะเลอย่างเดียวใช่ไหม น่าจะเป็นทะเลสดอย่างเดียวใช่ไหม
เออน่าใช่นะ
<coughs> โอ๊ย
ผู้กัดเหรอ
บุกะบุกบุกกี้นี่
คุกิ
ตรงนี้คือปากหรือตาตากับปากที่เดินปะพี่โอ
ที่เดียวกันครับ ยำปูม้า ยำปูม้า
โอ้เดี๋ยวมันไหลเดี๋ยวมันไหลเดี๋ยวมันไหล ตัวคนที่เขาไม่ตัดเขาเสียเวลานะพี่โจ
ฮะ
คือเขาไม่ตัดน่าจะเพราะเสียสิกลัวเสียเวลามั้ง
อ่าครับ วันนี้ดีสะอาด
จ้ะแจ้งคิวหนึ่งได้แล้วจ้ะ จ้ะ ให้เปลือกมันสวยนะ
ใช่
เปลือกซะ หมดสกอตไปไม่กี่อันก็ไม่รู้
อ๋อขัดล้างซะสวยเลยนะ อืม โอ้ อันนี้น่ากินเว้ย
อันนี้ทะเลก็เป็นแบบของสดรวม
สดรวม
รวมรวมของสดไม่เอาของสุก
อืม สดรวม
แจงวันนั้นพี่เขากินไข่แดงปะ มีเบอร์ใช่ไหม รอเออเขาดิ ถามว่าเอาฉันใส่ปูม้าหอยแครงใส่ของสดลงแล้วอะของสุกไม่เอาใช่ไหม อะไรจ๊ะ จ้ะ จ้ะเผ็ดไหมปลาร้าไหม เผ็ดไหมปลาร้าได้ไหม ปลาร้าได้นะ เราจิ้มแรง สวัสดีค่ะสวัสดีรอบที่ร้อยแปดแล้ว
อืม
พี่คะ อันนี้ปูอมฤตตาไล
ปูเอามาเลือดตะไล
<laughs> ไข่แดงเค็มปะ
เอาเอาไข่แดง สองร้อยยี่
อ่ะโอเค
โอเคค่ะ
พี่จ๊ะพี่จ๊ะ
รอมาชิมเหรอ
เราให้ลูกค้าชิมพี่คะ
เราเลือกอันนี้อยู่
ไม่ได้ยิน หรือว่าอะไร
มาชิมน้ำยำหน่อยครับ
ได้ยินหรือเปล่าอยากจะรู้ ไม่ได้ยิน
<laughs>
ชิมก่อนนะคะเดี๋ยวเผื่อเอารสชาติอะไรเพิ่ม พริกช้อนนั้นหน้าเลยนะคะด้านล่าง เอาอะไรเพิ่มไหมได้ไหม ได้แล้วนะ เก็บได้นะคะ แต่ <laughs> ไม่กินเผ็ดแต่ชอบทำให้ลูกค้าเผ็ด
อ่ะโจ๊กทำเลยนะโจ๊กทำเลยนะ
หิวใช่ไหมพี่โจ
ไม่เอาไปกินคืน
กุ้งสดนะคะ ข้าวโพดมะม่วงนะจ๊ะ
พรุ่งนี้ขายเนาะ
ขาย ขายยุบทุกหยุดแค่วันพุธวันเดียว
พรุ่งนี้ขาย แค่วันพุธ
หวยออกก็ขายแล้ว
เอาหวยออกขายแล้ว
แต่ ถ้าเพราะว่าหนูจะหยุดแค่วันพุธวันเดียวครับเพราะถ้าหยุดวันพุธแล้วเว้นพฤหัสแล้ววันศุกร์หวยออกอะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เราก็ต้องหยุดอีก ซึ่งวันพุธทีเดียวเลยจบ
อยู่วันพุธวันเดียว
วันพุธหยุดก็เหมือนไม่หยุด
หยุดก็ทำน้ำยำ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ ขอบคุณนะคะ สมกลก เอาอะไรดีเจ้าออฟ
หมูยอ ประกอบ
ได้จ้ะ
อืม อ๋อเดี๋ยวจะจ่ายค่านี่
ทำไมโจคืนโจแค่ร้อยก็พอ
กินน้ำยำไปเลย วันนี้ผมจะกินยำแซ่บๆไปเลย
ของของป้าแล้วใช่ไหม
อืม
เอาแบบนะ หมูยอประกอบเผ็ดไหมปลาร้าไหม
ปลาร้าปลาเอาปานกลาง
หมูยอประกอบ
มือเพื่อนนะไม่เอา เอาอะไรยุ่งกับยายแป้นแก
ของใครนะ ของพี่เหรอ โจ๊กอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่รวมธรรมดาผมก็ธรรมดา ดูหน่อยกินอ่ะ ได้ไหม
มีห้าร้อยไปละ
หมูยอหมูยอ
จะว่าจะไปไปจะไปแลกที่ธนาคารที่พี่ก็ลืม
หมูยอประกอบ ประกอบต้องแยกไปนะ
ใช่ไม่ใช่
แบงค์ย่อยไม่มีเลย
แบงค์ยี่สิบหมดแล้วป่ะ แลกเซเว่นก็ได้แม่ ข้าวโพดมะม่วงนะออบเนาะ ข้าวโพดมะม่วง
ข้าวโพดอย่างเดียวได้ไหม
ครับได้ ข้าวโพดเดี๋ยวนะ ไปไหนมาเนี่ยเพิ่งเลิกงานเหรอ
ไปเดินงานมาแป๊บเดียวเยอะ
ของเยอะไหม ไม่รู้ไม่เคยไม่ไม่เคยได้เข้าเลยว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง
งานกาชาด
เดินดูมารอบแรกก่อนไงรอบสองไปซื้อไง เออ สี่ วันที่สี่
อาประกบของผมนะถึงคิวยัง ผมเอาปูม้าตัวเมีย
ได้ค่ะ
ไข่แดงหอยแครง
ข้าวโพดเอาข้าวโพดอย่างเดียว
ก็คนเดียว คอยคอยแคร์ไข่แดงปูม้า
อ่าปูม้าตัวเมีย
ได้ค่ะเผ็ดปลาร้าพี่เจ้าโจร
ย้ำว่าตัวเมีย เผ็ดปลาร้าแซ่บๆ
โอ้ยกินดีกว่าวะ
ขอเปลือกมะนาวไปซีกนึงด้วยไม่ต้องบีบ ไอ้ยาข้าวโพดไปอย่างเดียวนะ
ข้าวโพดอย่างเดียว
น้องแจงข้าวโพดอย่างเดียวของพี่อ่ะ ขอขออ่า อันนี้ซีกนึงด้วยมะนาวอ่ะเผื่อเผื่อจะบีบใส่เปรี้ยว วันนั้นวันนั้นมันออกหวานไปนิดนึงของประกอบ
หวานใช่ไหม
มันออกหวานไปหน่อยนึงวันนั้น เปรี้ยวแซ่บๆอร่อย
เอาพี่โจลองกินอ่ะ
ข้าวโพดอย่างเดียว
อืม อ่ะเรากินอ่ะ
อ่าลองชิมดิ อืมนี่น้ำยำ อืม
ไง เจ๊เหรอ
ใส่ใส่ใส่อะไรใส่ปลาร้าหน่อยนี่
ใส่ปลาร้าเอานัวๆใช่ไหม
อ่าอ่านัว
โอเคแล้วนะใส่ปลาร้าอย่างเดียวนะ
ๆอ่าโอเค
โอเค
แซ่บๆกันเลย ตัวเมียนะตัวเมีย
ก็ตัวเมียเหลือตัวเดียวเดี๋ยวเอาตัวอื่นผสมไป
นะ
อันเนี้ย
เข้ามาใกล้ครับเข้ามาใกล้เดี๋ยวรถ
เนื้อแดง อันเนี้ยปูมันเอาเอานี่เหรอนี่
ปูอะไรเนี่ย
อันนี้เนื้อแดงแดงไข่แดงมาก
ปูหิน เปล่าเลย
อุ้ยเนื้อแข็ง
ปูหินเหรอ ไหนไข่อ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิ ใจเย็นๆเนี่ย ปรากฏไม่มีตัวอีก ตัวอีกอ่า
ดีป่ะ
ไม่มีไข่
ไม่นะไม่รู้เหมือนกันมีเบาไม่มั่นใจด้วยไม่กล้าหยิบขึ้นมาโอ้ <laughs> นี่นะ มันมันนะมันเป็นมันนะ
อืม
แต่เนื้อมันเยอะ
เนื้อเยอะใช่ไหม
อืม เขาบอกไม่ได้มีบ่อยวันลูกค้ามาบอกเอาปูแบบเนี้ยหนูก็บอกไม่มีแล้วมัน เนี่ยเนื้อ
อ๋อ
เนี่ยเนื้อคือเนื้อหมดเลย
เออเอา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 ละ ลองลองดูเขากินของแปลกครับ
อืม
เขาเรียกปูหินนะ
ใช่
ปูหินปูหิน
นี่เนื้อแบบว่า
เนื้อเนื้อเยอะนะปูหิน
เนี่ยนะ
เออ หอยแครง แครง
ไข่แดง
ไข่แดงไข่ประกบไม่เอาโอ้ย
ไม่ได้ไม่มีไข่
<laughs> ไม่มีไข่ด้วยนะ
ไข่ไข่ให้อยู่ พี่โจลองกินแล้วจะไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วไข่แดงอะ
ไข่แดงมัน เออ ชอบกินผมชอบกินไข่แดงอันเนี้ยมัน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 อะ มันจะออกมันมัน นี่ได้เลยครับไม่ต้องรอ
จะสั่งได้เลยนะจ๊ะ
โอ้ ยอด
อาชีพเก่า
ไอ้นั่นทำยังอ่ะ ทำทำ เอาเลยเลย
โจไปออกบูธอะไรมา
อ๋องานเอ่อศิริกิติ์ ไม่ต้องก็ได้
นี่กับเดี๋ยวกับบางพาหรือตัว
ครับใช่ครับบางพาน ไปออกบูธเอ่องานศูนย์ศิริกิติ์
เอาอะไรจ๊ะ กุ้งกุ้ง
เป็นการโปรโมทเอ่อรีสอร์ทแล้วก็กิจกรรมทางเรือนะฮะ
กุ้งสดกับหอยแครงเผ็ดไหม ปลาร้า
มีปูห้อยขา เกาะทะลุ
ได้จ้ะข้าวโพดมะม่วง
แล้วก็เกาะพระกยอกระเวียงนะครับกับจันทิมารีสอร์ท
เผ็ดเผ็ดได้นะ อ่ะพี่จะชิมก่อน เนี่ย โอ้โหโอ้โห เผ็ดกำลังดี
กำลังดี
<laughs> เผ็ดกำลังดี
แสดงว่าเผ็ด กุ้งสดแล้วอะไรอีก
วันนี้กุ้งกุ้งสดหอยแครง
กุ้งสดหอยแครง โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ร้านป้ากบยำสามแซ่บนะฮะ
เอาแบบระเบิดมาแบบรัดแล้วที่เหวี่ยงระเบิดอ่ะ
<laughs> ยังไงอยากชิมฝีมือป้ากบนะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
ก็มาหาได้นะครับที่ประจวบคีรีขันธ์นะทั้งคนพื้นที่ประจวบเองแล้วก็คนต่างจังหวัดนะฮะ ใครอยากเจอป้ากบตัวเป็นมาที่นี่นะครับ แยกหนองเสือครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย <laughs>